การลดหย่อนภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีรายได้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การวางแผนล่วงหน้าในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้สามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้อย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพสูงสุดปีนี้ มีมาตรการลดหย่อนภาษีที่หลากหลายทั้งมาตรการเดิม และมาตรการใหม่ที่เพิ่มเข้ามาซึ่งจะช่วยให้ผู้มีรายได้สามารถประหยัดภาษีได้มากขึ้นอย่างไรก็ตาม การเข้าใจอัตราภาษี และวิธีการคำนวณเงินได้สุทธิเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมาศึกษาก่อน อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงใช้อัตราภาษีแบบขั้นบันได เช่นเดิมคือเสียภาษีในอัตรา ศูนย์ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยคำนวณจากฐานเงินได้สุทธิของแต่ละบุคคล ซึ่งสามารถคำนวณได้โดยการนำรายได้ทั้งหมดในปีนั้น มารวมกันและลบออกด้วยค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนภาษีต่างๆ วิธีคำนวณเงินได้สุทธิ หนึ่ง นำรายได้ทุกประเภทที่ได้รับมาในปีนี้ มารวมกันไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าคอมมิชชั่น โบนัสเงิน จากการค้าขายดอกเบี้ยเงินฝาก ธนาคารเงินปันผลหุ้นและอื่นๆ สอง ลบออกด้วยค่าใช้จ่ายส่วนตัว ซึ่งแตกต่างกันตามประเภทของเงินได้เช่นเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองสามารถหักค่าใช้จ่ายรวมกันได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้และไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สาม หักด้วยค่าลดหย่อนต่างๆ เช่นเงินสมทบประกันสังคมเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินสมทบกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ค่าเลี้ยงดูบิดามารดาและบุตรเบี้ยประกันชีวิตประกันสุขภาพรวมถึงมาตรการพิเศษอย่างช้อปดีมีคืน หรือเที่ยวดีมีคืน สี่ หลังจากหักลบตามข้อ หนึ่งถึงสาม แล้วเงินส่วนที่เหลือจะเรียกว่าเงินได้สุทธิ ซึ่งจะต้องนำมาคำนวณกันต่อว่าต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ ลดหย่อนภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรบ้าง มีหลายประเภทของค่าลดหย่อนภาษีที่สามารถใช้ได้แบ่งออกเป็น หก หมวดหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง หมวดค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัว สอง หมวดค่าลดหย่อนประกันชีวิตและสุขภาพ สาม หมวดค่าลดหย่อนการออมและการลงทุน สี่ หมวดค่าลดหย่อนตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้า หมวดค่าลดหย่อนเงินบริจาค หก หมวดค่าลดหย่อนภาษีอื่นๆ หมวดค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัว หนึ่ง ลดหย่อนส่วนตัว ทุกคนที่ยื่นภาษีมีสิทธิ์ลดหย่อนส่วนตัวได้คนละ หกหมื่น บาท สอง ลดหย่อนจากคู่สมรสที่ไม่มีเงินได้ สามารถใช้สิทธิ์หักลดหย่อนคู่สมรสได้ หกหมื่น บาทต่อปี สาม ลดหย่อนภาษีบิดามารดา สามารถใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สี่ ลดหย่อนภาษีฝากครรภ์และคลอดบุตร สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หกหมื่น บาท ต่อการคลอดบุตรหนึ่งครั้ง ห้า ลดหย่อนภาษีบุตร สามารถใช้สิทธิ์หักลดหย่อนบุตรได้ สามหมื่น บาทต่อบุตรหนึ่งคน หก ลดหย่อนภาษีบุตรคนที่สองเป็นต้นไป สามารถหักลดหย่อนได้เพิ่มอีกคนละ สามหมื่น บาท เจ็ด ลดหย่อนภาษีค่าอุปการะคนพิการหรือคนทุพพลภาพ ใช้สิทธิ์หักลดหย่อนได้ หกหมื่น บาทต่อคน หมวดค่าลดหย่อนประกันชีวิตและสุขภาพ หนึ่ง ลดหย่อนภาษีประกันสังคม สามารถนำเงินสมทบที่จ่ายตลอดทั้งปีไปลดหย่อนภาษีได้ สอง ลดหย่อนภาษีประกันชีวิต ประกันสะสมทรัพย์ สามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สาม ลดหย่อนภาษีประกันสุขภาพของตัวเอง สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ตามเบี้ยประกันสุขภาพที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท สี่ ลดหย่อนภาษีประกันสุขภาพบิดามารดา สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้า ลดหย่อนภาษีประกันชีวิตคู่สมรสที่ไม่มีเงินได้ ใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หมวดค่าลดหย่อนการออมและการลงทุน หนึ่ง ลดหย่อนภาษีกองทุนรวมไทย อี เอส จี สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินแต่ไม่เกิน สามแสน บาท สอง ลดหย่อนภาษีกองทุนรวม ไอ เอ็ม เอฟ สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินแต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อปีภาษี สาม ลดหย่อนภาษีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พี วี ดี เศร้าใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ตามจำนวนเงินสะสมของลูกจ้างที่จ่ายเข้ากองทุนจริงในแต่ละปี สี่ ลดหย่อนภาษีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กบขเศร้าใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ตามจำนวนเงินสะสมของสมาชิกกบขที่จ่ายจริงในปีภาษีนั้น ห้า ลดหย่อนภาษีกองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หก ลดหย่อนภาษีกองทุนการออมแห่งชาติ กอชเศร้าใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริงในปีภาษีนั้นสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาท เจ็ด ลดหย่อนภาษีประกันชีวิตแบบบำนาญใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินแต่ไม่เกิน สองแสน บาทต่อปีภาษี หมวดค่าลดหย่อนตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่ง ลดหย่อนภาษีช้อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี ซี อี ไอ อี ซี อี ไอ พี ที สองจุดศูนย์ เศร้าสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สอง ลดหย่อนภาษีเที่ยวดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคคลธรรมดาสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ หนึ่ง เท่าสำหรับการท่องเที่ยวเมืองหลัก และลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าสำหรับเมืองรอง สาม ลดหย่อนภาษีโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์เศร้าหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ตามวงเงินที่จ่ายจริงแต่ต้องไม่เกิน สองแสน บาท สี่ ลดหย่อนภาษีดอกเบี้ยบ้าน สามารถหักลดหย่อนได้ตามจำนวนดอกเบี้ยที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ห้า ลดหย่อนภาษีค่าสร้างบ้านใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งหมื่น บาท ต่อค่าก่อสร้างที่จ่ายจริงทุก หนึ่งล้านบาท หก ลดหย่อนภาษีค่าซื้องานศิลปะ สามารถหักลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หมวดค่าลดหย่อนเงินบริจาค หนึ่ง เงินบริจาคที่ลดหย่อนภาษีได้สองเท่า เงินบริจาคให้สถานพยาบาลของรัฐเงินบริจาคเพื่อสนับสนุนการศึกษาเงินบริจาคเพื่อสนับสนุนการกีฬาเงินบริจาคให้แก่มูลนิธิด้านสาธารณสุขเงินบริจาคเพื่อการพัฒนาสังคมเพื่อประโยชน์สาธารณะเงินบริจาคให้สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนเงินบริจาคอื่นๆตามที่กำหนด สอง เงินบริจาคที่ลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง เงินบริจาคทั่วไปเงินบริจาคให้พรรคการเมือง กรณียกเว้น หนึ่ง ผู้พิการสามารถใช้สิทธิยกเว้นเงินได้เฉพาะส่วนที่ไม่เกิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทต่อปีภาษี สอง ผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิยกเว้นเงินได้เฉพาะส่วนที่ไม่เกิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทต่อปีภาษีเช่นเดียวกัน สาม เครดิตภาษีเงินปันผล สามารถใช้สิทธิยกเว้นภาษีตามเครดิตภาษีเงินปันผลที่ได้รับ การใช้สิทธิลดหย่อนภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นขั้นตอนสำคัญ ที่ช่วยให้เราคำนวณภาษีได้ถูกต้อง และลดภาระภาษีอย่างมีประสิทธิภาพก่อนถึงช่วงยื่นภาษีหรือยื่นภาษีออนไลน์ก็อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองให้ครบ และเตรียมเอกสารหลักฐานให้พร้อมจะได้ไม่พลาดประโยชน์ที่ควรได้รับ